สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะเหรียญรุ่นใหม่ๆมีราคาการซื้อขายไหมกาก้าวันนี้กาก้าพารวยก็เลยได้นำเอาเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆและก็ปีพศใดที่น่าเก็บสะสมและก็มีราคาการประเมินที่สูงนะพี่น้องก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นติดตามกันได้ในคลิปต่างๆของทางช่องของเรานะครับ เราจะนำเอาข้อมูลเหรียญต่างๆนะครับอยากจะให้เรานำเอาปีพศใดนะครับในลักษณะแบบไหนเอามารีวิวข้อมูล ก็พี่น้องก็ฝาก คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเราจะนำเอาคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นั้นเอาไปปรับปรุง ในการทำคลิปต่างๆในการหาข้อมูลต่างๆนำเสนอข้อมูลต่างๆให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้มีข้อมูลการเก็บสะสมเหรียญต่างๆนะครับ ช่องของเราเป็นช่องรีวิวเหรียญนะครับไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญนะพี่น้องก็ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นช่องรีวิว นะครับเป็นช่องรีวิวไม่ใช่ร้านรับซื้อแต่ที่ซื้อนะครับที่ทางช่องของเราซื้อเพื่อความต้องการในการเก็บสะสมเหรียญกระสาบไทยพระเครื่องธนบัตรหรือก็ สิ่งของต่างๆนะครับที่เรามีความต้องการในการเก็บสะสม นะครับและก็นำเอามาทำข้อมูลต่างๆฝากพี่ๆน้องๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการ ผลิตหรือว่าข้อมูลการซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆนะครับก็ให้พี่น้องรับข้อมูลกันให้ละเอียดถี่ถ้วน นะครับบางคน <coughs> อาจจะ คิดว่าทางช่องของเรานั้นเป็นร้านนะครับบางคนก็ถามว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับอ่าไม่ต้องถามหาร้านนะครับเพราะว่าเราไม่มีร้านแต่ที่ซื้อนะครับความพอใจในการซื้อขายต่างๆความรักความชอบต่างๆในลักษณะเหรียญต่างๆปีพศ นะครับอ่าที่เรามีความต้องการเราก็จะมีการประกาศรับซื้อนะครับเป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องใครมีใครต้องการขายนะครับราคานั้นอาจจะไม่สูงเหมือนกับช่องอื่นๆเขานะครับการซื้อขายอาจจะไม่สูงเหมือนกับทางช่องอื่นๆเขาก็คงจะ มากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าเช่นเดียวกันเนาะพี่น้องอย่างไรก็ดีนะครับการซื้อขายที่มากกว่าหน้าเหรียญก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยดอกผลกำไรที่เรามีการเก็บสะสมกันเอาเรามาที่เหรียญรุ่นใหม่กันนะครับเหรียญรุ่นใหม่ที่เราเห็นกันนะครับที่เป็นแบบพระเศียรใหญ่ ผลิตขึ้นมาระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมทั้งสิ้น สิบ ปีพศด้วยกันนะครับปีพศที่ผลิตสูงสุดคือปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับผลิตออกมาถึง สองร้อยแปดล้าน แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญถือว่าเยอะนะครับสำหรับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนาะอ่าส่วนปีอื่นๆก็ไล่เลี่ยไล่เลียงกันลงไปนะครับ จนถึงต่ำสุด นะพี่น้องจนถึงต่ำสุดเพียงแค่หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญนะครับรองลงมาก็สามล้านเหรียญที่ผลิต นะอ่าจะเป็นปีพศใดนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าสะสมอีกปีพศหนึ่ง นะครับ เหรียญสิบบาทรุ่นใหม่นี้ก็มีอยู่สามปีพศที่ถือได้ว่าราคาการประเมินสูงอย่างเช่นปีนี้เช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ใช่หรือเปล่าห้าสิบสี่นะครับพี่น้องอ่ะ กาก้ามองเห็นเป็นเลขแปด ตกใจนะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะพี่น้องปีห้าสี่นั้นถือว่าเป็นเหรียญติดอันดับสอง ของเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับเป็นเหรียญติดอันดับสองนะครับของเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับซึ่งปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นั้นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางและน้ำหนักเท่ากันนะครับเหรียญสิบบาทจะเท่ากันปีห้าสี่เขาผลิตออกมาถึงสามล้านเหรียญด้วยกันนะครับสามล้านเหรียญไม่เยอะนะพี่น้อง หากันตาเหลือกเลยนะส่วนทางช่องของเรานะครับอ่ะเราไปที่เว็บเพจเว็บไซต์ก่อนนะครับเว็บเพจเว็บไซต์ที่มีการซื้อขายกันเหรียญราอ่าเหรียญลักษณะเทียบเท่า ยู เอ็น ซี หรือว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับเขาซื้อขายกันอยู่ราวๆร้อยกว่าบาท นะพี่น้องบางบางเพจนั้นเห็นซื้อขายกันอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาทบ้างหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครพอใจที่จะขายในลักษณะอย่างไรนะพี่น้องส่วนทางช่องของเรานะพี่น้องทางช่องของเราถ้าพี่น้องมีเหรียญ ปีพศนี้ในสภาพที่สวยงาม นะครับในสภาพที่สวยงามสามารถแบ่งปันให้กับทางช่องของเราได้เอาไว้ทำข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆสามารถแบ่งปันได้นะครับเราตั้งราคาให้แม็กซ์สุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทต่อเหรียญ นะครับหนึ่งร้อยบาทต่อเหรียญเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็รับนะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็รับเช่นเดียวกันไม่จำเป็นต้องมีความพิเศษนะครับขอให้ลวดลายต่างๆมีความชัดเจนและสวยงามยินดีรับในราคาหนึ่งร้อยบาทต่อเหรียญนะครับเอาละใครมีก็อยากจะแบ่งปันก็ทักทายเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ทางเมลหรือว่าทาง ช่อง YouTube ของเรานะครับทางคอมเมนต์ต่างๆก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับอ่าเดี๋ยว กาก้าพารวยจะติดต่อกลับสำหรับท่านที่มีเหรียญ ที่ทางช่องของเรามีความต้องการนะครับ อาอาจจะได้ราคาไม่สูงนะพี่น้องอาจจะได้ในราคาไม่สูงแต่อย่างไรก็มากกว่าหน้าเหรียญอยู่ดีเนาะก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาไว้บ้างสำหรับเหรียญกระสาบไทยนะครับขององค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าเริ่มจะหมดในระบบไปแล้วนะครับรุ่นใหม่ๆเริ่มออกมาใช้ เยอะใน ระบบหมุนเวียนนะครับใครมีก็อยากจะให้เก็บเก็บในสภาพที่สวยงามจะมีราคาในวันข้างหน้าก็ฝากไว้ด้วยนะครับทางช่องของเราช่องกาก้าพารวยรีวิวเหรียญพระเครื่องธนบัตรต่างๆอยากให้เราทำคลิปแบบใด คอมเมนต์นะครับฝากความคิดเห็นมาได้นะครับอยากให้เอาปีพศใดเหรียญอะไรมาทำการรีวิวก็ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้องก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way. And I